วันนี้จะไปไหนครับ
ตอนนี้นะคะกำลังจะไปต่อผมใหม่ค่ะ ก็คือเห็นแบบพวกเหล่าดาราเซเลบเขาไปต่อผมกันที่นี่เยอะเลย ก็เลยคิดว่าสงสัยมันน่าจะดีจริงอ่ะคุณภาพน่าจะดีคงจะน่าเชื่อถือแหละไม่งั้นดารากับบรรดาเซเลบทั้งหลายก็คงจะไม่กล้าแบบให้ใช้หน้าของตัวเองในการถ่ายวิดีโอในเพจนะคะ ก็เดี๋ยวตามกันไปดูนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าที่ร้านเป็นยังไง จะกินข้าวเหนียวไก่ย่างดีกว่า
หิวจริงใช่ไหม
เออหิวเนี่ย ก่อนจะถึงร้านเนี่ยฉันว่าฉันสั่งเอาไว้ล่วงหน้าดีกว่า จะได้ไม่โหยมาก วิธีการกินกาแฟ ตอนนี้ก็ถอดผมต่อออกไปแล้วค่ะ แล้วก็เหลือแต่ผมจริง นี่ดูเลยว่าผมจริงตอนนี้ก็ยาวแล้ว ยาวมากแล้วนะ แต่ด้วยความที่มันเส้นเล็กอ่ะ มันเส้นเล็กบางๆเบาๆ ก็เลยขัดใจอยากมีผมแบบดกหนากว่านี้ เดี๋ยวจะใส่ผมต่อกลับเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วในที่สุดผ่านไป 3 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าวันนี้ลูกค้าเขาเยอะมากเลยเขาก็เลยแบบเราต้องนั่งรอนานนิดนึง แต่ก็แฮปปี้คุ้มค่ากับการรอคอย เดี๋ยวอีก 3 เดือนก็กลับมาใหม่แล้วค่ะ เป็นไงผลงานของเส้นผม ธรรมชาติดีเนาะบาย